ตำนานหลวงปู่ทวด ปกป้องคุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัย เปิดตำนานหลวงปู่ทวด ใครที่เติบโตมาแบบสังคมพุทธแบบไทยๆ ต้องเคยได้ยินชื่อหลวงปู่ทวด หรือสมเด็จพระราชมุนี สามีรามคุณูปมาจารย์ สมเด็จเจ้าพะโคะ ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน และหลายคนอาจจะยังไม่เคยทราบประวัติและความเป็นมาของท่าน วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปทราบประวัติและความเป็นมาของหลวงปู่ทวดกันครับ ที่มาความเชื่อของหลวงปู่ทวด ประวัติความเป็นมาของหลวงปู่ทวด สมเด็จเจ้าพระโคะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในทุกภูมิภาค ในฐานะพระศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิปาฏิหาริย์ จนได้สมญานามว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ชื่อนี้เป็นชื่อที่ทุกคนต้องเห็นกันอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ หรือตำนานต่างๆ โดยผ่านการเล่าสืบต่อกันมาเรื่อยๆ ยิ่งนานเรื่องเล่าขานของท่านก็ยิ่งมีเยอะ กลายเป็นความเชื่อและความศรัทธา ที่ฝังใจชาวไทยหลายๆ คน แต่จากการอ้างอิงจากหนังสือหลายเล่ม ที่เป็นตำนานหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ได้กล่าวไว้ว่า หลวงปู่ทวดเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆ และยังมีเอกสารต่างๆ ที่มายืนยันว่า หลวงปู่ทวดคือใคร เกิดในสมัยใด และได้สร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ และศาสนาไว้อย่างไรบ้าง ที่มาของหลวงปู่ทวด รุ่นปาฏิหาริย์สองโพธิสัตว์ อลังการงานพุทธศิลป์ 8 พิธีมหามงคล ออกแบบโดยอาจารย์ธานี ชินชูศักดิ์ ศิลปินฉายาจตุรงคธาตุ งานหล่อประกอบแยกชิ้นคุณภาพจากจิวเวลรี่ชั้นสูง อุดด้วยกิ่งมวลสาร ที่ได้รับบริจาคพระหลวงปู่ทวดกว่า 70 รุ่น นำมาหลอมรวมกันเป็นชนวนศักดิ์สิทธิ์ จึงเรียกว่า ชนวนรวมใจลูกหลวงปู่ทวด ประกอบพิธีทั้งสิ้น 3 วาระ รวมถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวด รายได้สมทบทุน สร้างเจ้าแม่กวนอิมปางสี่หน้า หรือมหาจักรพรรดิโพธิสัตว์กวนอิม เนื้อหินหยกขาวองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ณ อยุธยา วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างองค์หลวงปู่ทวดรุ่นปาฏิหาริย์สองโพธิสัตว์ สมทบทุนจัดสร้างพระโพธิสัตว์กวนอิม ปางสี่พักตร์ องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ณ มูลนิธิพระมหามงคลอวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์กวนอิม ตำบลบางเกรียบ อำเภอบางปะอิน จังหวัดอยุธยา คาถาหลวงปู่ทวด เสริมความสิริมงคล สวดแล้วแคล้วคลาด ปลอดภัย วันนี้แอดมินได้รวบรวมบทสวดหลวงปู่ทวด รวมถึงวิธีการสวดมาฝาก เพื่อให้มีจิตใจที่สงบ เสริมดวงให้แคล้วคลาดปลอดภัยกันนะครับ เนื่องจากมีความเชื่อว่า บารมีหลวงปู่ทวด จะช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง สำหรับการบูชาหลวงปู่ทวด เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้จุดธูปแขก 9 ดอก มะลิขาว 9 ดอก พร้อมกล่าวบทคำบูชาพระพุทธเจ้า และตามด้วยคาถาบูชาหลวงปู่ทวด ดังนี้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภะคะวา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภะคะวา ซึ่งมีความหมายว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่เจ้าประคุณสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้มีโชค ซึ่งเข้ามาสถิตอยู่ในตัวของข้าพเจ้านี้ อานุภาพของคาถาบูชาหลวงปู่ทวด การสวดบทบูชาหลวงปู่ทวด หรือสวดบูชาหลวงปู่ทวดเป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง โดยบางคนก็กลัดไว้กับเสื้อของทารก เพื่อป้องกันสิ่งอัปมงคล แต่หากใครที่กำลังติดต่อธุรกิจ หรือค้าขาย ก็จะเกิดโชคลาภ ประสบความสำเร็จ และเจริญรุ่งเรือง ปัจจุบันคนส่วนใหญ่จึงนิยมพกหลวงปู่ทวดติดตัวเสมอ เมื่อต้องเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ผู้ที่เลื่อมใสบูชาและศรัทธาในหลวงปู่ทวด เชื่อว่าอานุภาพของคาถาบทนี้ จะช่วยบันดาลให้แคล้วคลาดและปลอดภัยครับ อภินิหารของคาถาบูชาหลวงปู่ทวด อภินิหารตำนานหลวงปู่ทวดที่ดังที่สุด ได้เกิดขึ้นในการเดินทางจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปกรุงศรีอยุธยา เพราะว่าในสมัยก่อน การเดินทางเท้าหรือทางบกเป็นเรื่องที่ไกลมากในสมัยนั้น การเดินทางที่สะดวกที่สุดในสมัยนั้น ก็คือการเดินทางด้วยเรือสำเภา แต่เรือสำเภาดันไปเจอพายุพอดี และจะต้องปักสมอเรืออยู่เฉยๆ ไปไหนไม่ได้ เพราะกลัวว่าเรือจะล่ม ถึง 7 วัน 7 คืน จึงทำให้เสบียงและน้ำไม่พอดื่ม ท่านจึงแสดงอภินิหาร จุ่มเท้าซ้ายลงในทะเล น้ำทะเลบริเวณนั้นกลายเป็นน้ำจืดให้ดื่มกิน จึงกลายเป็นอภินิหารหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดครับ และยังมีตำนานและเรื่องเล่าเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดแตกต่างกันออกไป ตามแต่ละท้องถิ่นครับ บ้างก็เล่าว่า ในระหว่างการเดินเรือจากภาคใต้ไปยังอยุธยา ซึ่งใช้เวลานานเป็นเดือน แต่ลูกเรือเล่นแต่ไพ่ ลืมเตรียมน้ำไว้ใช้กิน หรือบ้างก็เล่าว่า ระหว่างเดินเรือมีโจรสลัดมาปล้น ทำให้คนบนเรืออดอยาก ไม่มีกิน และหิวน้ำ มีตำนานที่เล่ากันต่างออกไปครับ นอกจากนี้ ยังมีตำนานความเชื่อที่ว่า ไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด และได้ยึดถือตำนานนี้ บอกเล่าสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันเองครับ ดังที่เราเห็นในข่าวหนังสือพิมพ์ รอดหวุดหวิด ปาฏิหาริย์หลวงปู่ทวด รถพ่วง 18 ล้อเฉี่ยวชน จนพลิกคว่ำหลายตลบ รถพังยับเยิน ส่วนรถพ่วง 18 ล้อ ไม่ทราบสี ไม่ทราบทะเบียน วิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งคนขับรถเก๋งรอดตายปาฏิหาริย์ มีบาดแผลที่เหนือคิ้วด้านขวาเล็กน้อย เพราะในตัวห้อยพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ บารมีหลวงปู่ทวด รถกระบะส่งลูกกุ้ง รอดตายหวุดหวิด ภาพหน้ารถพังเสียหาย ตัวรถด้านซ้าย ตั้งแต่ห้องเครื่องถึงห้องโดยสารฉีกขาด ไม่มีชิ้นดี ชนเสาไฟฟ้าพังยับ แต่คนขับไม่มีรอยแม้แต่ขีดข่วน เชื่อว่าบารมีหลวงปู่ทวด ปกปักรักษาคุ้มครองไว้ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับตำนานหลวงปู่ทวด ศักดิ์สิทธิ์มากเลยใช่ไหมครับ ในการสวดบทบูชาหลวงปู่ทวด ขึ้นอยู่กับความเชื่อ และความศรัทธาของแต่ละบุคคล อีกทั้งยังเป็นเพียงอีกหนึ่งช่องทางสำหรับยึดเหนี่ยว และพึ่งพาทางจิตใจครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาองค์หลวงปู่ทวด เพื่อเสริมสิริมงคล แคล้วคลาดปลอดภัย รวมถึงขอให้มีโชคลาภ เงินทอง ต้องรีบหาเช่าบูชากันให้ได้นะครับ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ